รวยด้วยพลังแห่ง ดวง และฮวงจุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีเรื่องดีๆมาบอกต่อสำหรับคนที่อยากมีเงินทองไหลมาเทมา เชื่อกันว่าดวงชะตาและฮวงจุ้ยส่งผลต่อความมั่งคั่งร่ำรวย ดังนั้นเราจึงควรปรับเปลี่ยนและจัดวางสิ่งต่างๆรอบตัวให้ดึงดูดพลังงานแห่งโชคลาภ มี 5 วิธีง่ายๆที่ช่วยให้รวยในทางดวงและฮวงจุ้ย 1. เสริมพลังธาตุน้ำ ธาตุน้ำสัมพันธ์กับความมั่งคั่งโชคลาภ ควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว อาบน้ำอุ่นช่วยให้ผ่อนคลายนอนหลับสบาย วางภาชนะใส่น้ำหรือตู้ปลาไว้ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน 2. จัดบ้านให้มีประตูรับโชค ประตูบ้านเปรียบเสมือนปากทางเข้าของพลังงาน ควรเลือกประตูบ้านที่มีขนาดใหญ่และสีสันสดใส ประตูบ้านควรเปิดออกทางทิศตะวันออกหรือทิศใต้ รักษาความสะอาดบริเวณหน้าประตูห้ามวางของเกะกะ 3. จัดห้องนอนให้เสริมดวงการเงิน ห้องนอนเป็นสถานที่พักผ่อนและชาร์จพลัง ควรจัดเตียงนอนให้หันหัวไปทางทิศตะวันออกหรือทิศใต้ วางโต๊ะเครื่องแป้งไว้ทางซ้ายมือของเตียง วางโคมไฟไว้หัวเตียงทั้งสองข้าง เก็บเงินทองไว้ใต้เตียงหรือในตู้เสื้อผ้า 4. เสริมพลัง มุมโชคลาภ บ้านแต่ละหลังมีมุมโชคลาภที่แตกต่างกัน ควรหาผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยมาดูฮวงจุ้ยของบ้าน จัดวางสิ่งของมงคลไว้ในมุมโชคลาภ เช่นพระพุทธรูปรูปปั้นมงคลต้นไม้มงคล 5. คิดบวกทำบุญทำทาน ความคิดและการกระทำส่งผลต่อดวงชะตา ควรคิดบวกมองโลกในแง่ดี หมั่นทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ทำบุญด้วยเมตตาย่อมได้บุญกุศล เพียงเท่านี้ คุณก็จะมีโอกาสรวยเงินทองไหลมาเทมา ดวงดีฮวงจุ้ยดีชีวิตก็ดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ขอบคุณค่ะ
สมดุลหยินหยางบ้านแห่งความสุข ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะบอกในเรื่องของการจัดบ้านนะทิศต่างๆของบ้านจะจัดยังไงแบบไหนจะทำให้อยู่แล้วมีความสุขได้อย่างไรนะครับ